สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ สองคนยนตามช่อง ท่านเชื่อไหม ดรุณศึกษา ตำราเรียนภาษาไทย ผู้แต่งไม่ใช่คนไทย หากแต่เป็นเจษฎาจารย์ฟอร์ฮีแล นักบวชคณะเซนคาเบรียนที่ถูกส่งจากฝรั่งเศสมาบริหารโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ท่านรักเมืองไทย รักวัฒนธรรมประเพณีและภาษาไทยมาก ถึงขั้นแต่งตำราเรียนภาษาไทยใช้ในการเรียนการสอนในอัสสัมชัญถึงห้าเล่ม สุภาษิตอังกฤษบทหนึ่ง ท่านถอดความเป็นภาษาไทยผ่านกาบยานีสิบเอ็ดเป็นที่ประทับใจรู้จักรู้จำมิรู้ลืมถึงทุกวันนี้คือ สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนหนึ่งตาแหลมคม มองเห็นดาวอยู่พลาวพลาย สุภาษิตนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความจริงอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล เราควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อให้เราสามารถเข้าใจและรับมือกับความขัดแย้งได้อย่างผู้มีโลกทัศน์ มหาอุทกภัยที่หาดใหญ่เราลองตอบสิว่า อุทกภัยหรือจิตมนุษย์คือปัญหา ถ้าแยกแยะได้ถูกต้องทุกอย่างจบ ธรรมชาติไม่เคยมีปัญหา การเอาแต่ใจตัวของมนุษย์นั่นแหละคือปัญหา ผมจะยกคอมเมนต์ท้ายคอลัมน์เปลวสีเงินมาให้อ่านตามนิยามกาบยานีสิบเอ็ดของท่านฟอร์ฮีแลสักเล็กน้อย เชียร์มันเข้าไป แก้ตัวให้มันเข้าไป ตอนโควิดก็ที นี่น้ำท่วมหาดใหญ่ นายกประเมินไม่เป็น คนตายเป็นเบือ ในเปลวสีเงินยังเชียร์อีก สังเวชใจจริงๆ แบกไม่ลืมหูลืมตาเลย ถ้าเป็นนายกประเทศอื่น มีคนตายแบบนี้ เขาแถลงข่าวลาออกไปนานแล้ว เปลวสีเงิน เมื่อก่อนผมรับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ประจำ แต่ต่อมาเลิกอ่าน เพราะเบื่อเปลวนี่แหละ เขียนเรื่องสวนความจริง ไอ้นี่เลอะเทอะ คอมเมนต์พาดพิงให้เดลินิวส์เขาเสียหาย เป็นแค่เห็บงั่งงั่ง ดันอวดเป็นหนอนหนังสือ ไม่ได้ฟัง คิดว่าจะไม่ฟังแล้ว มันเชียร์อนุทินไม่ลืมหูลืมตา ถ้าเป็นนายกอิงแกจะพูดแบบนี้ไหม นายกหนูต้องรับผิดชอบเพราะกลไกทุกอย่างอยู่ที่นายกไปรอบแรกเริ่มท่วมกลับมาดูดสสเข้าพรรค พอเริ่มหนักก็ทำอะไรไม่ถูกพอหนักขึ้นสั่งช้าจนคนตายเพียบจะไม่รับผิดชอบได้ไงเป็นนายกคนไหนก็ต้องรับผิด ญี่ปุ่นเกิดเหตุแบบนี้คนตายเยอะเขาลาออกเลย ไม่เห็นด้วยเหมือนแก้ตัวช่วยอนุทิน เขาทำงานลงพื้นที่แบบไหนเราเห็นไม่โอเคมาก ในคนนี้ไม่เคยด่าสลิ่มเลยมันไม่มีจรรยาบรรณ ถ้าเป็นทักกี้ป่านนี้ไอ้เปลวด่าไฟแลบแล้ว คนผิดนะสลิ่ม โดนอำนาจซื้อไปแล้วเหมือนกันเหรอลุงเปลว แกจะจากไปแล้วจะเอาศักดิ์ศรีตัวเองมาแลกกับนายกสีเทาแบบนี้เหรอเฮ้ยหมดศรัทธา นี่เป็นการบิดครั้งสำคัญของเปลวสีเงินที่บอกว่าผู้นำยืดอกรับแทนลูกน้องผู้นำนายกรัฐมนตรีที่ไม่สนใจตัวเองเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ทำงานยกให้รัฐมนตรีเกษตรทำงานน่าเกลียดที่สุด เลิกเข้าข้างได้แล้ว ขนาดท่านสนธิยังด่าเลย ลองเป็นนายกหญิงคงโดนด่าไปถึงโคตรพ่อโคตรแม่ไปแล้ว ไม่มีมาหาข้อมูลย้อนหลังอย่างนี้หรอกว่ากันตรงๆดีนะที่เป็นเนทินผัดข้าวผู้ไม่ผิด คอลัมน์อวยรัฐบาลคนหาดใหญ่ ครับ นี่คือวันซีเดอะมัด ทีนี้มาดูด้านวันซีเดอะสตาร์สบ้าง Info Thailand เขาโพสต์ดังนี้ รัฐล้มเหลวกันทั้งโลกแล้วพ่อ น้ำท่วมหาดใหญ่หลังเจอฝนสามร้อยปีรัฐบาลถูกด่าทำงานล้มเหลวทันที โอเคเข้าใจคนจะด่าแต่อยากให้ดูด้วยว่าทั้งโลกนะเขาเป็นอย่างไร น้ำท่วมหาดใหญ่แล้วสรุปว่าประเทศนี้รัฐล้มเหลวงั้น อเมริกาจีนญี่ปุ่นอินเดียฟิลิปปินส์อินโดเวียดนาม ที่โดนน้ำท่วมโดนพายุแล้วตายปีละเป็นร้อยเป็นพันนะ พวกนั้นต้องเรียกว่ารัฐเจ๊งถาวรกันให้หมดเลยไหม ก่อนจะตะโกนว่าไทยล้มเหลว ช่วยเปิดแผนที่โลกดูสักนิดว่าวันนี้ทั้งโลกเจออะไรอยู่ แล้วสภาพเป็นอย่างไรสหรัฐถึงขั้นจะคุมดินฟ้าอากาศยังไม่รอดเลยพ่อ ถ้าใช้มาตรฐานด่ารัฐแบบง่ายๆของบางคน ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้รอดคำว่ารัฐล้มเหลวได้สักแห่งเดียว เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้คำนี้กับไทยก็เท่ากับประกาศไปทั้งโลกว่า ถ้าไทยล้มเหลวโลกคงล้มเหลวกันหมดเหมือนกัน พวกด่ารัฐเคยดูโลกบ้างไหม ภาพเมืองจมน้ำมันไม่ได้มีแต่ที่ไทย ทุกปีสหรัฐเจอพายุเฮอริเคนซัดเมืองหายไปทั้งเมือง บ้านพังเป็นหมื่นหลังคนตายเป็นกอง จีนน้ำท่วมระดับมณฑลญี่ปุ่นเองก็ไม่รอดฟิลิปปินส์เวียดนามปีนี้ท่วมหมด ใครกล้าออกมาอวดเก่งยืนกลาง ซี เอ็น เอ็น แล้วตะโกนใส่หน้าว่า วิกฤตครั้งนี้สะท้อนว่าอเมริการัฐล้มเหลว จีนรัฐล้มเหลว ญี่ปุ่นรัฐล้มเหลวบ้าง ไม่มี เพราะคนทั้งโลกเขาเข้าใจพื้นฐานตรงกันว่า ภัยธรรมชาติยุคนี้มันเกินมนุษย์คุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว จะป้องกันได้บางส่วน ลดความเสียหายได้บางส่วน แต่มันไม่มีทาง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมพอถึงคิวประเทศไทย บางพวกกลับทำตัวโลกแบนขึ้นมาทันที ทำทีไม่รู้ไม่เห็นว่าโลกทั้งใบกำลังโดนอะไรอยู่ หันมาจิ้มด่าอยู่ประเทศเดียวว่านี่ไงรัฐล้มเหลว เอาสิ การวิจารณ์รัฐไม่ผิด แต่การด่ารัฐด้วยอคติจนไม่แยกแยะระหว่างสิ่งที่มนุษย์ทำได้กับสิ่งที่ธรรมชาติสั่งมา อันนี้แหละที่อันตราย การจัดการระยะยาว วางแผนผังเมือง ระบบระบายน้ำ เขื่อน อ่างเก็บน้ำ จะต้องถูกตรวจสอบ ถูกตั้งคำถาม ถูกวิจารณ์ หลังน้ำลด ถูกต้อง แต่ระหว่างที่คนยังติดอยู่บนหลังคา ยังขาดน้ำกิน ข้าวกิน ยังต้องการทีมกู้ภัย เรือ เฮลิคอปเตอร์ และมีคนบางกลุ่มออกมานั่งหน้าจอ ทำท่าปัญญาชนเบิกเนตร สรุปสั้นๆว่า นี่คือรัฐล้มเหลว โดยไม่คิดสักนิดว่าคำพูดของตัวเอง ไม่ได้ช่วยชีวิตใครเพิ่มเลยแม้แต่คนเดียว นี่ไม่ใช่การตรวจสอบรัฐ แต่นี่คือการใช้ความทุกข์ของคนอื่น หยอดแต้มทางการเมืองตัวเองต่างหาก มาถึง Two men look out to the same bars บ้าง คุณแพทแสงธรรม โพสต์เมื่อวาน Apologize my fault คุณภราดรแถลงข่าวในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย เปิดโอกาสให้สื่อถามเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆ เมื่อสื่อถามว่า ถึงเวลาที่รัฐบาลจะต้องยอมรับแล้วหรือไม่ว่าประเมินสถานการณ์ผิดพลาดจนทำให้เกิดความสูญเสียโดยเฉพาะชีวิตของประชาชนจำนวนมาก ผอ.ปิดไมค์และขอบคุณที่มาร่วมฟังรายงาน เป็นวิธีที่นุ่มนวลที่สุด เพราะคำถามกดดันจากสื่อชนีรายนั้นบ่งชัดว่ามีอเจนดาที่จะโจมตีรัฐบาล คุณภราดรไม่เป็นนายกไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจที่จะตอบแทนรัฐบาลได้อยู่แล้ว แต่มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้หรือไม่ตอบโต้ก็ได้ ปิดไมค์จบการแถลงข่าวถูกต้องแล้ว ถ้าตอบแทนคุณอนุทินย่อมเป็นการล้ำเส้น และที่สำคัญคือจะให้รัฐบาลออกมาขอโทษยอมรับว่ามีความผิดพลาดกลางคันได้อย่างไร ในเมื่อยังมีการปฏิบัติการให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย รวมทั้งประชาชนที่รับความช่วยเหลือแล้ว หรือที่เห็นความตั้งใจที่จะช่วยเหลือของทุกหน่วยงาน ทั้งทีมกู้ภัย จิตอาสา ทหารทุกเหล่า ตำรวจ ออกมาขอโทษตอนนี้แล้วยังไงต่อ ออกมาขอโทษในขณะที่ชีวิตผู้คนยังแขวนบนเส้นด้าย ยอมรับว่าผิดพลาดแล้วขวัญและกำลังใจของเหยื่อน้ำท่วมจะเป็นอย่างไร กูจะรอดไหม ขณะรัฐบาลยังยอมรับว่าไร้ความสามารถ และเมื่อประชาชนหมดความเชื่อถือต่อรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆใต้บังคับบัญชาของผู้นำประเทศ ก็คงเลิกให้ความร่วมมือ เพราะพวกมึงไม่มีน้ำยาไม่ต้องมาช่วยมาให้กูร่วมมือทั้งนั้น จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม ปฏิบัติการยังไม่เสร็จสิ้นหลังจากน้ำลดแล้ว ยังต้องช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นยังต้องเข้าสู่ระยะฟื้นฟูไม่เฉพาะหาดใหญ่และภาคใต้เท่านั้น ยังต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจของชาติที่ได้รับผลกระทบอย่างจังไปด้วย เมื่อทุกอย่างเข้าสู่ภาวะใกล้ปกติ เมื่อภารกิจต่างๆจบลง รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีจะออกแถลง จะขอโทษ จะอธิบาย ก็เป็นเวลาที่เหมาะสม วาระซ่อนเร้นที่ไม่แนบเนียนของสื่อมวลชน มีคนเห็นดีเห็นงามไปด้วยไม่น้อย ต้องหาคำตอบให้ได้ว่า ถ้ารัฐบาลโค้งคำนับขอลาออก ยุติการปฏิบัติหน้าที่แล้วยังไงต่อ ใครจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน โดยมีอำนาจบังคับบัญชา หรือคิดว่าให้ต่างคนต่างไปจัดการไปตามคำสั่งผู้นำหน่วย แล้วใครจะมีอำนาจในการอนุมัติงบหรือแผนให้ความช่วยเหลือต่างๆ อ๋อ พวกกูรอได้ให้เลือกตั้งใหม่ ได้ผู้นำในดวงใจ ผู้ประสบภัยตอนนี้ช่างพวกมันก่อน ภัยพิบัติครั้งนี้ ชาวไทย สื่อมวลชนและชาวเน็ต ก็ได้แสดงธาตุแท้ให้เห็นชัดอีกครั้ง แสดงคุณภาพของพลเมืองที่เรียกร้องทุกอย่างจากสำนึกไม่มีตรรกะ และที่ชัดเจนมากคือ พวกกูชอบเรื่องดราม่าทุกชนิด ธรรมนัสส่งเสียงดังเหมือนตวาด กูต้องเล่น แม่งบ้าอำนาจ แม่งหยาบคาย นายกร่วมมือทำอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ผู้นำประเทศมาดูแลประชาชนด้วยตนเองแล้ว แม่งหน้าไม่อาย มึงผัดกระทะเดียว พอเลี้ยงคนประสบภัยกี่คนวะ มันต้องอย่างโทนี่หรือมิสน้ำหมึกสิวะ ไม่เคยต้มพะโล้ ไม่เคยผัดอะไรเลย สมัยลุงตู่ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ นโยบายต่างๆ ไม่เคยรับรู้ แต่จดจำว่า แม่งมีปัญหาเรื่องควบคุมอารมณ์ แม่งขึ้นเสียงกับสื่อ แม่งไม่รู้จำนวนเซลล์สมอง พวกกูเป็นพลเมืองที่เน้นดราม่า พวกกูไม่ได้ให้กำลังใจคนทำงาน พวกกูไม่เห็นเจตนาอะไรทั้งสิ้น เพราะพวกกูมีอเจนดา ไอ้เชียร์มึงไม่รู้หรอก ความเห็นอกเห็นใจ ผู้ประสบภัยพิบัติแสดงออกอย่างไร ใช้ตรรกะของแต่ละคนได้ตามสบาย เพราะการแสดงออกทั้งคำพูดและความคิด มันจะเป็นเกณฑ์ให้คนอื่นเห็นชุดความคิดและจุดยืนของตนเอง แล้วชอบอ้างว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นนะ จะบอกให้ว่าฝันต่อไปอีกร้อยชาติ คนไทยก็ไม่ได้เป็นแบบญี่ปุ่น จะลงบ่อออนเซ็นยังเอาผ้าขนหนูคลุมหัวมาปิดโมะเลย แทนที่จะปิดหน้า จบเรื่อง Two men look out through the same bar. One see the mud and one the stars. คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ